ต่อไปจะมาใส่สปริงดึงหูคลัตช์นะครับ ก็คือสามตัวนี้ เป็นสปริงสามตัวนี้นะครับ จะใส่บริเวณ หูคลัตช์นะครับ ตัวนี้มันจะมีฝั่งสั้นกับฝั่งยาว นะครับ จะมีสองฝั่ง ก็คือเอาฝั่งสั้นนี่ เกี่ยวตรงบริเวณหู หูคลัตช์ตรงนี้นะครับ แล้วฝั่งยาวก็จะเข้าบริเวณกลางก้อนคลัตช์แบบนี้นะครับ วิธีการใส่ผมจะใช้ไขควงแบนตัวเล็กๆแบบนี้บางๆนะครับ ในการใส่นะครับ ก็จะใช้ไขควงแบนแบบนี้เสียบเข้าไป แบบนี้ แล้วก็งัดนะครับ ผมจะงัดเข้าไป เพื่อที่ว่าให้สปริงมันยืด แล้วก็ตรงปลายสปริงเนี่ยให้เข้าไปเกี่ยวในบริเวณ ตรง